มาทุกคนผมมาดัน rank กันเพิ่ง re-rank มาผมก็รีบไต่ขึ้นแดงเลยนะครับพอไต่ขึ้นแดงแล้วผมว่าวันนี้คืนนี้ขอเอาสัก2ดาวก่อนนอนนะครับทุกคนไปมาเกมนี้ก็คือจะขึ้น rank แดง2ดาวนะครับ บอกเลยว่า re-rank มาใหม่คือตึงมากตึงชิบหายโคตรตึงเลยนะครับทุกคน แบบว่าปวดหัวคือแบบผมดันนี่คือแบบผมปวดหัวมากนะครับอันนี้คือแบบดันที่คือแบบปวดหัวกระบาลมากต้องเดินเกมยังไงทีมก็เล่นไม่ค่อยออกอะไรประมาณนี้นะครับคือยากมากนะ แบบ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กดใจให้ผมหน่อยนะครับทุกคน ว่าแล้วก็ไปดูกันเลยว่าเกมนี้ผมจะเล่นออกจะฆ่าได้กี่คิวถ้าฆ่าน้อยก็อย่าว่ากันเลยนะครับทุกคนคือมันเป็นกันทั้งนั้นเลยนะตัดภาพมาหน้าล็อบบี้ก็กล้ามทงกล้ามทองตีเป็นทั้งนั้นดูดิเนี่ยเสื้อนักแข่งหัวบาวันบาร์บี้กันมาครบเลย ไว้ บอกกับตัวเองไว้นะครับให้กำลังใจตัวเอง ไหวเว้ยไหวทุกคนไหวเข้ามาบนเครื่องบินจังหวะนี้ผมว่าผมลงตรงนี้เดี๋ยวเอ้า ไม่มีนกเตรียมตัวตายคาโลมได้เลยนะครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ย เอาไงดีเนี่ยคนก็วิ่งตามคนตามมาเต็มเลย เอ้า ผมจะไปข้างหน้าต่อดีไหมเนี่ยทุกคน เฮ้ย น่ามันไปถึงก่อนผมแล้วแน่เฮ้ย นู่นไปนู่นโคตรไกล ชิบหายแล้ว เฮ้ยผมไม่ไหวแล้วผมว่าถอยดีกว่าว่ะทุกคนไม่ไหวจริงอย่างเงี้ยมันไปถึงก่อนแล้วผมว่าผมตายชัวร์เลยถ้าอย่างเงี้ยมาทุกคนได้เดี๋ยวมีคนตามหลังผมมาตัวหนึ่งคิวฟรีอย่างนี้สวยอย่างนี้คิวฟรีขอเปิดไอ้นี้ดาวก่อนไอ้ข้างบนก็มาขอเปิดดาวก่อนน้องอย่าเพิ่งยิงโอ้โหรีบจัดเลยย้ายกูเกิดมาอีกรอบมึงกูจะล้างแค้นมึงเฮ้ยวัยรุ่นอย่าพึ่งห้าวถอยออกก่อนเฮ้ย วิ่งออกก่อนโอ้ตายลบกูลบโอ้โหกูยังไม่อยากลบวินาทีขึ้น3ดาวกู2ดาวสิไม่ใช่3ดาวอย่าเลยค่อยๆเล่นหน่อยวัยรุ่นอย่าพึ่งใจร้อนดีน้อง ยังไม่อยากลบออกมาชุบตัวตึงมาก่อนน้องชายกูเกิดมาเท่ากับแชมป์บอกเลยพี่เกิดมาเท่ากับแชมป์น้องชุบตายวอชุบชุบสวย มาแล้วไอ้เหี้ยเทพมาแล้วเทพไปรวมกลุ่มเว้ยมาเด้อเทพเกิดแล้วก็มาเลยครับมาเด้อมาลงมาถึงพื้นแล้วขอฟาร์มของแป๊บเดี๋ยวเจอพี่ครับน้องระดับพี่มันไหวชิวอยู่แล้วพวกเอ็มเต็มตัวไปเฝ้ารากมะม่วงได้เลยถ้าพี่เกิดมาอีกรอบนึง น้องเตรียมตัวได้เลยนะครับคนที่ยิงพี่ต้นเกมเดี๋ยวพี่กลับไปแก้แค้นแน่ไม่ต้องห่วงแต่ว่ามันเยอะจัดเลยนะทุกคนผมกับน้องขอถอยออกก่อนนะครับไปเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่เราฟาร์มของได้พอประมาณเลยนะครับทุกคนเราสองคนก็ฟาร์มมาอย่างยาวนานและยาวไกลนะครับทุกคนแล้วก็ไอโดนไอไม่ใช่โดนดิไอ red zone นี่มันตามพวกเราสองคนตั้งแต่คราวที่แบบตั้งแต่อยู่ตรงนู้นแล้วนะยังตามมาอีกนะครับอ้อมมาตั้งไกลแล้วยังจะตามมาอยู่ไอ red zone พี่นี่ พี่ไม่อยากจะด่าเลยแต่ก็ด่าไปแล้วไอเชี่ยชอช้างนะครับไม่ใช่หอหีบ ไม่ได้พูดคำหยาบนะครับผมคนดีสีเหลืองแสงนะครับเอ้ยวิ่งมาตั้งไกลเจอคนคนหายไปไหนน้องโอ้โหน้องเขาบอกยิงดาวแล้วนะครับ เฮ้ยอดได้คิวอีกแล้วโว้ยเอ้ยนี่ไงข้างหน้ามีคนเก็บ airdrop แป๊บเดี๋ยวเจอพี่ไอตัวข้างหน้าเตรียมตัวไว้เลยเตรียมตัวไว้เลยเก็บของแป๊บนี่ไง sniper ว่ะทุกคนไม่เอาเว้ยผมขอแบบว่าตานี้ขอแบบโชว์ตึงๆให้ทุกคนดูนี่ไงไอตัวนี้ข้างหน้าผมทุกคนเต็มตัวรอดูเลยผมจะเอาลูกซองยาวไปจ้ำหัวมันคอยดูละมาโผล่มาก้าววัดหัวเปล่าไม่ตายด้วยลูกซองตายด้วยปืนไกลเปล่าน้องวัดหัวเปล่ากล้าเปล่าออกมาเด้มันไม่แน่ว่ะทุกคนไม่แน่อย่างนี้ผมก็ลูกซองยาวถือมากระโดดโป้งโป้งเฮ้ยเลยข้ามเม็ดพอได้อยู่ยิงไปโป้งโป้งนี่ไงหัวทิ่มไปดีโอ้โหมีตัวโคตรไกลโคตรเยอะผมขอถอยออกมาเล่นก่อนนะครับโอ้โคตรเยอะจัดเลย scope ดูนะครับเผื่อมันแบบว่าลอยนะพอตั้ง ice wall มันจะแบบว่าลงไปข้างล่างเนี่ยนะครับทุกคนเราเสียเปรียบนะเพราะฉะนั้นผมก็ ขอมาเก็บของอีกรอบนึงเพราะไม่ค่อยมีของจน มาคนอยู่ตรงไหนอีกทุกคนผมว่าเราเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มาจากไหนเนี่ยล่าหัวไปอย่าว่าวัดหัวกับพี่โผล่มามึงหัวแตกกูบอกเลยเอ้าตัวแตกก็ได้วะ ยิงตัวก็ตายนี่มีตัวหนึ่งยิงช่วยน้องเขาก่อนยิงไปโอ้โหลาด น้องเขาไปเต็มๆเลยได้มาแล้ว3คิวไอ้ทุกคนถือว่าได้อยู่ลาดเขามา1ตัวนะครับเอาล่ะครับตอนนี้เราก็ของฟูแล้วรวยแล้วตอนนี้เล่นชิวๆนะครับแบบว่างัดได้ทุกตี้งัดได้ทุกตัวนะครับทุกคนฟาร์มของชิวๆแป๊บนะครับเดี๋ยวไอ้พวกนั้นมันเจอผมเว้ยบอกเลยได้เวลาไปแก้แค้นไอ้ที่มันฆ่าผมต้นเกมได้เวลาเอาคืนโผล่ออกมาน้องอุ้ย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 โดนจ้ะโอ้โหโอ้เลือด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 อุ้ยจะตายจะตายตายวอ2ลูกโหโหไอวอ13กว่าลูกเดียวไม่ได้ใช้ จะตายโห เหยียดเคโคตรเวอร์ยิงวิเดียวเลือดผมเหลือมิลเดียวเลยทุกคนดูมันยิงดิเวอร์จัดเลย เฮ้ยนี่บอกแล้วความคมของมันดูเอามาจังหวะนี้มีวิ่งหนียาวเพื่อนตายแล้ววิ่งหนียาวยังไงยิงไปแตกไปเด้ โอ้โห เพื่อนตายแล้วหนีไวเชียวนะนี่เอาตัวใหม่มาเก็บของจะแตกจะแตกจ่อไอ้วอด่วนมันจะแตกแล้วยิงจ่อสิน้องโอ้โหน้องเขาไม่จ่อ VSS นี่หว่าน้องเขามี VSS จ่อไม่ได้ว่ะอ้อมไปยิงแม่งเลยไม่สนแล้วทุกคนเราต้องงัดให้ไม่ได้จังหวะนี้นะทุกคนถ้าทุกคนอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้นะเวลาเราอ้อมเราพยายามนั่งเช็คนั่งไปนะครับอย่าวิ่งดันไปแบบตรงๆนะไม่อย่างนั้นเราอาจจะหัวทิ่มได้นะเพราะว่ามันก็อาจจะดักเราอยู่เหมือนกันผมพยายามวิ่งอ้อมพยายามแบบนั่งย่อมองดูนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนได้ยินฟังเสียงเท้าไปด้วยนะครับแต่ตอนนี้ไอ้เมืองแม่งหิวของจัดเลยเจอของที่ไหนมึงนั่งเก็บของที่นั่นเลยนะแต่ตอนนี้นี่ไงทุกคนผมขอเปิดเอาชัวร์นะครับผมไม่อยากเจอแล้วก็เปิดมั่วแล้วแบบเสีย kill เสีย damage ฟรีแต่ตอนนี้ยิงเปิดไปนี่เข้าหัวแตกไปดีตี้ตึงหงอล่วงไปดีหัวโยกนะครับทุกคนตอนนี้ผมล่อไป5 kill แล้วนี่ไงยังเหลืออีกตัวหนึ่งเข้าหัวเฮ้ยจะแตกน้องจะแตกแล้วจะแตกแล้วสวยแตกมาดีก็มาดีครับยังมีเลี้ยงเรืออีกตัวหนึ่งทุกคนมาอีกตัวหนึ่งไหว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 เอ้าไม่เอาไม่ได้อยู่ตรงนี้อ่ะมันหายไปไหนวะทุกคน เอานี่ไงไอหัวบาวันเดี๋ยวผมจะกระโดดยิงหัวมันอย่างกับบาร์บี้เลยนี่ไงเฮ้ย เฮ้ยสคริปต์บ้านไหนวะ นี่มันมีอันชุบตัวเองด้วยสวยคิวของฟรีของโปรดของชอบมาเด้ชุบนี่แบบว่าผมชอบใช้มากเลยไอ้พวกที่แบบว่ายิงแล้วไม่ชอบซ้ำอ่ะ ผมเนี่ย ไม่ชอบซ้ำแล้วก็ไม่ค่อยจะได้คิวเลยมาชิวๆจังหวะนี้ตัดภาพมาก็เจอคนเลยนะทุกคนไอตัวข้างล่างมีไอวอผมว่ายังไงกล้าวัดหัวหรือเปล่าน้องชายน้องรักโผล่ออกมาหัวแตกนะครับกล้าวัดหรือเปล่าพี่ดันมาขนาดนี้ไม่คิดจะยิงหัวพี่หน่อยเหรอเนี่ยวิ่งออกมาอย่างนี้เจ็บเจ็บโดนไป40กว่ายิงไปเจ็บหนักมากโอ้โหกูก็จะตายเหมือนกันมันปาดเข้าหัวผมล็อกขามันแล้วผมก็กระโดดสวนมันอีกรอบหนึ่งมันก็ไปเฝ้าล่างมะม่วงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งจะไงยังไงน้องเอามันน้องเอามันน้องเขาบอกขอนะครับไม่งั้นผมดันไปยิงแม่งแล้วนะครับไอตัวเนี้ย ปล่อยให้น้องขอไปนะครับทุกคนไป เราไปดีกว่าเสียเวลาเราไปไล่ยิงตัวอื่นเอาไอ้นี่มาจากไหนเนี่ยขับรถมอไซค์เนี่ยเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้นะน้องเฮ้ยหนีหนีโอ้โห หนีหางจุกตุดเลยนะ ไม่กล้าใจอ่ะพี่เลยอ่ะ ใจแรกใจอ่ะกล้าเปล่าน้องกล้าวัดหรือเปล่ากล้างัดหัวเปล่ามาเด้ออกมาออกมายิงมันยิงมันน้องยิงมันยังไง ขอยิงหน่อยมาจังหวะนี้ปาดไปโป้งโป้งนะครับปล่อยให้น้องเขายิงไปนะทุกคนน้องเอ้า น้องไม่ยิงอ่ะปล่อยมันตายหมอกทำไม เอาแล้วเอาโดนยิง เอาโดนยิงเฉย ชุบแป๊บ มีตัวชุบตัวเองครับน้อง ถ้าน้องคนนั้นพลาดผมว่ายังได้อยู่นะ น้องคนนั้นขอนะ ผมให้น้องเขานะครับ ผมได้คิว7คิวละ มา ก็แชมป์ชิวๆว่ะทุกคน แอคไปหนึ่งทีละกันโคตรหล่อโคตรเฟี้ยวโคตรตึงโคตรก๊อตเวอร์จัดเลยพี่เมือง เวอร์เกินครับ อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะครับเม้นหน่อยว่าคลิปหน้าให้ผมทำเกี่ยวกับคลิปอะไรนะครับทุกคนไปเม้นบอกหน่อยนะ มาขึ้นหรือยัง นี่ไง80ก่อนไม่ขึ้นให้มันรู้ไป เย้หล่อจัดเลยว่ะพี่เมืองแม่งหล่อเกินต้านมาแต่เธอล้านเกินไปโทษไทย